สวดบทสหัสนัย กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมาอัปปยากตาธรรมา กตเม ธัมมากุศลายัสมิงสมะเยโลกุตตรัง ชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคา มิงทิฏฐิคตานังปหานายะปะธมายะภูมิยา ปัตติยาวิวิเจวะกาเมหิปะทมังชานังอุปัสสัมปัชวิหารติทุงคาปฏิปะทังทันทาพินยังทุกขา ปฏิปะทังคิปปาพินยังสุขา ปฏิปะทังทันทาพินยังสุขา ปฏิปะทัง ขิปปาพินยังตัสสมิงสมะเยภัสโส ติอวิกเคโปติอิเม ธัมมากุศลา กตะเม ธัมมากุศลายัสสมิงสมะเยโลกุตตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิคตานังบหานายปะธมายภูมิยาปัตติยาวิตักกวิจารานังวูปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปะทะมังชานังปัญจมังชานังอุปัสสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปะทังทันทาพินยังทุกขา ปฏิปะทังขิปปาพินยังสุขา ปฏิปะทังทันทาพินยังสุขา ปฏิปะทัง ขิปปาพินยังตัดสมิงสมะเยภัสโส ติอวิกเคโปติอิเมธัมมากุศลา กตะเมธัมมากุสลายัสมิงสมะเยโลกุตตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิวิเจวะกาเมหิปะทมังชานังอุปสัมปชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันทาพิญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังสุญญตังสุขา ปฏิปทังทันทาพิญญังสุญญตังสุขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังสุญญตังตัสมิงสมะเยผัสโส โหติอวิกเขโป ติอิเมธัมมากุสลา กตเมธัมมากุสลายัสมิงโลกุตตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตักกวิจารานังวูปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานัง ปะทะมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปชวิหารติทุกขา ปฏิปทัง ทันทาพิญญังทุกขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังสุญญตังสุขา ปฏิปทังทันทาพิญญัง สุญญตังสุขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังสุญญตังตัสมิงสมะเย ผัสโสโหติอวิงเคโปโหติ อิเมธัมมากุสลา กตเมธัมมากุสลายัสมิงสมะเยโลกุตตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิวิเจวะกาเมหิปะทมังชานังอุปัสสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทังขิ ทัน ทาพินยังอัปปนิหิตังทุกขา ปฏิปทังขิปปาพินยังอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทังทันทาพินยังอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทังขิปปาพินยังอัปปนิหิตังตัสสมิงสมะเย ผัสโส โหติอวิงเคโปโหติอิเมธัมมากุสลาม กะตะเมธัมมากุสลายสมิงสมะเยโลกุตตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจายคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปทมายภูมิยาปัตติยาวิตกวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยัง ชานังจตุทังชานังปะทะมังชานังปัญจมังชานังอุปัสสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันทาพิญญังอัปปนิหิตังทุกขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทังทันทาพิญญังอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปทัง ขิปปาพิญญังอัปปนิหิตังตัสสมิงสมะเย ผัสโสโหติอวิงเคโปโหติอิเม ธัมมากุสลา กตเม ธัมมากุสลายัสสมิงสมะเยโลกุตตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจายคามิงทิฏฐิคตานังปหานายะปะธมายะภูมิยาปัตติยาวิวิตเจวะกาเมหิปะทมังชานังอุปสัมปชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันทาพิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปันเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสา ธิปัตเตยังทุกขา ปฏิปทังขิปปาพิญญัง ฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขา ปฏิปทังทันทาพิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยัง ตัสสมิงสมเยภัสโส ติอวิงเคโปติอิเม ธัมมากุสลา กตเมธัมมากุสลายัสสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังปัจจยคา มิงทิฏฐิคตานังปหานายปทมายภูมิยาปัตติยาวิตกวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปฐมังชานังปัญจมังชานังอุปัสสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสา ธิปัตเตยังทุกขา ปฏิปทังขิปปาพิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสา ธิปัตเตยังสุขา ปฏิปทัง ทันทาพิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสา ธิปัตเตยังสุขา ปฏิปทัง ขิปปาภิญญัง ฉันทาธิปัตเตยัง วิริยาธิปัตเตยัง จิตตาธิปัตเตยัง วิมังสาธิปัตเตยัง อทุกขมสุขาปฏิปทัง ทันธาภิญญัง ฉันทาธิปัตเตยัง วิริยาธิปัตเตยัง จิตตาธิปัตเตยัง วิมังสาธิปัตเตยัง อทุกขมสุขาปฏิปทัง ขิปปาภิญญัง ฉันทาธิปัตเตยัง วิริยาธิปัตเตยัง จิตตาธิปัตเตยัง วิมังสาธิปัตเตยัง ตัสมิง สมะเย ผัสโส โหติ อวิกเขปโป โหติ อิเม ธัมมา กุสลา